ปาทิโทงามมลีโลปา งามงามสบายดีครับท่านผู้เบิ่งทั้งหลายตอนนี้อยู่ช่องบ่าวนา Channel เนาะเนาะวันนี้บ่าวนาจะพาทุกคนไปที่สนามไชยนะแม่เนาะนี่พี่น้องเฮาก็ต้องไปซื้อตั๋วตั๋วสิเป็นเหรียญได้อแม่เด้อแล้วก็เข้าไปข้างในกันเลยนะแม่เนาะ ตอนนี้เฮาก็อยู่ในซานศาลาเป็นที่เรียบร้อยเนาะเฮาสิเดินทางไปที่สถานีสนามไชยเนาะตอนนี้เฮาอยู่ที่สถานี MRT บางหว้าเนาะคือรถไฟใต้ดินบางหว้าแล้วแม่เนาะเฮาสิเดินทางไปเพื่อให้ทุกคนไปชมบรรยากาศเนาะแม่เนาะสถานีสนามไชยนะแม่เนาะว่าสิมีความสวยงามขนาดใดนะเนาะอ้าวรถมาแล้วรถมาแล้วพี่น้อง นี่รถไฟฟ้า MRT เนาะแม่เนาะก็คือรถไฟฟ้าใต้ดินนั่นแหละ ประตูจงเปิดประตูจงเปิดเปิดแล้วเปิด
สถานีต่อไป สถานีสนามไชย ประตูรถจะเปิดทางด้านขวา
โอเคนะเนาะตอนนี้บ่าวนาและยางก็มาที่สถานีสนามไชยนะเนาะกะ ทางนี้ก็เป็นรถที่บ่าวนานั่งมาเอารถไฟฟ้าใต้ดินเนาะหลังจากที่เฮายางมาแล้วปุ๊บเนาะจะไปทางประตูหนึ่งเนาะแม่เนาะ เฮาจะออกทางประตูหนึ่งทางนั้นก็เป็นรถไฟฟ้าคือกันเนาะรถไฟฟ้าใต้ดินคือกันเนาะอีกสายหนึ่งเนาะแม่เนาะแต่เฮาสิย่างก็ไปทางเทิงเนาะแม่เนาะเพราะว่าทางเทิงเป็นสถานสถานีที่สวยงามเนาะทางล่างเป็นแบบว่า เป็นอ่าเป็น รถไฟฟ้าใต้ดินมานะเราต้องย่างขึ้นไปถึงอีกเนาะแม่เนาะทางประตูหนึ่งเนาะเนาะ ไปประตูหนึ่งนี่สิไปเออ่ามิวเซียมสยามก็ได้เนาะสิย่างไปทางนั้นแล้วก็ไปทางวัดโพธิ์แล้วก็ไปวัดพระแก้วก็ยังได้เนาะเนาะ ไปย่างกันมาเนาะก็ขึ้นมาจากรถไฟฟ้าใต้ดินก็ประมาณ สามสี่ ชั้นเลยพี่น้องสูงสูงนู่นเนาะ แบบจักว่าเขาเฮ็ดได้จังได๋เนาะพี่น้องแบบ สุดยอดอีหลีคนเฮ็ดนี่ก็ได้อยู่ใต้ดินน่ะนะพี่น้องเข้าใจบ่แต่ก็เป็นสถานีที่อ่าจากสถานีอิสรภาพมานี่เนาะเป็นสถานีที่แบบว่า ลอดท้องแม่น้ำเจ้าพระยามาโผล่ขึ้นมาที่สถานีสนามไชยอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่เนาะ นี่พี่น้องบรรยากาศของสถานีสนามไชยป้าพี่น้อง สวยงามอีหลีรอมาเท่าใดก็ยังสวยงามคือเก่าเนาะยิ่งแล้วบ่น่ามาหลายเทื่อเนาะก็คือ เวลาเอาสิไปวัดพระแก้วสิถ้าเฮาบ่อ่าบ่อยากนั่งรถมีหรือบ่อยากหยังนะเฮาสามารถนั่งรถไฟฟ้า MRT ก็ได้เนาะเนาะมาลงที่สถานีสนามไชยเนาะแล้วก็ออกทางประตูหนึ่งก็ได้เนาะแล้วก็ย่างไป อ่าก็ได้เนาะบ่ได้ไกลเนาะเนาะ เพราะว่าตรงนี้ก็เป็นสถานีสนามไชยที่เป็นหยังที่สวยงามอะไรเนาะเนาะ เอ่อบ่น่าเห็นสถานีนี่ที่สวยงามแฮงเลยเนาะเนาะเบิ่งบรรยากาศพี่น้องปาโต เพิ่นก็เช็ดแบบว่าเป็นเสานี่เป็นแบบออกไทยๆเนาะเนาะแบบเป็น ลวดลายไทยๆนะพี่น้องแล้วก็ผสมกับโคมไฟออกแบบยุโรปยุโรปนิดๆอ่าบ่น่าก็บอกไปเนาะก็ประมาณนี้เลยเนาะงามมาลีเลยพี่น้องเด้อแบบว่าลงสถานีแล้วลงสถานีนี่แล้วนี่เห็นแล้วตื่นตาตื่นใจเลยเนาะก็คืองามแฮงอะไรเนาะเนาะบ่น่าก็เคยมาอยู่เนาะเนาะก็สิบ่เคยมาแต่ว่ามาเทื่อใดก็ยังแบบ ยังเห็นแบบตื่นตาตื่นใจตลอดนั่นนี่เนาะโคมไฟเห็นบ่พี่น้องอ่านั่นก็เป็นลิฟต์นะเนาะลิฟต์เราสามารถขึ้นลิฟต์มาได้เพื่อไปยังงานคือทางบันไดเลื่อนเนาะเนาะ นี่บรรยากาศอ๋อขนาดเช้ายังงามพี่น้องเลยพี่น้อง สุดยอดลีลอนี่ เพิ่นสิเฮ็ดแบบผสมผสานนะพี่น้องเป็นแบบ แบบออกลวดลายแบบไทยๆนะพี่น้องมางามๆเนาะเนาะ กาสถานี สนามไชยเนาะเพิ่นก็สิแบบว่า มีแบบว่าเป็นวัตถุโบราณเนาะเพิ่นขุดขึ้นมาแล้วเพิ่นก็เอามาโชว์เป็นแบบว่าคล้ายๆกับ พิพิธภัณฑ์นะนั่นแหละเนาะนี่พี่น้องเห็นบ่ แล้วก็สถานีสนามไชยนี่มีหลายทางออกเนาะสิไปท่าเรือราชินีก็ได้นะเนาะออกประตูหาไปทางนั้นแล้วก็ขึ้นสถานีอ่าไปขึ้นทางสถานี ท่าเรือราชินีเออใกล้ๆนึงพี่น้องเอ้ยอยากไปไสก็ได้เนาะมันเชื่อมโยงกันเบิดนะเนาะเพราะว่า ประเทศเพิ่นนี่เพิ่นเฮ็ดแบบรถไฟฟ้าบ่สิว่าใต้ดินเทิงดินลอยฟ้า เนาะเนาะ แบบ สุดยอดอลังการบ้านเผอเวอล่าสุดนี่เพิ่นก็เปิดอันสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองที่ว่าบ่บ่หน้าก็ได้ไปนั่งมาแล้วเนาะพาลูกบ่หน้าไปนั่งนำเนาะเนาะ นี่พี่น้องบรรยากาศเนี่ยพี่น้องทางนี้ก็ไป ประตูหนึ่งอ่ะไปมิวเซียมเนาะเนาะอ่าไปมิวเซียมสยามคือขึ้นไปปุ๊บมันสิเป็นมิวเซียมนะเดี๋ยวบ่น่าสิขึ้นไปให้เบิ่งเนาะแต่ตอนนี้บ่น่าพาเบิ่งชมบรรยากาศก่อนนี่พี่น้องคนก็มาถ่ายรูปไผผ่านมาก็ต้องถ่ายรูปเนาะเนาะเดี๋ยวบ่น่าสิพาไปเบิ่งอ่า แบบว่าเป็นประดิษฐ์เออหยังวะพิพิธภัณฑ์เนาะเออนี่เราก็ต้องออกปึ๊กออกทางประตูหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ทางสิไปมิวเซียมสยามมาแหละ ว้าวเราก็ต้องขึ้นไปอีกรอบไปได้พี่น้องบ่บ่น่าคิดบ่น่าบ่ได้นับเนาะประมาณบ่ต่ำกว่าห้าชั้นสี่ชั้นห้าชั้นก็สิขึ้นไปเทิงได้เทิงดินได้เนาะพี่น้องเนาะแบบ อลังการอีหลีโลเนาะขนาดรถไฟฟ้าใต้ดินเพิ่นยังเฮ็ดให้งามขนาดนี้เนาะสมกับเป็นเมืองท่องเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะอยู่ไสก็สามารถเฮ็ดได้เป็นบ่อนท่องเที่ยวได้เบิดเนาะพี่น้องเนาะ สุดยอดอีหลีโลเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง ปลาของเก่าอันนี้เนาะเนาะอีหยังอันนี้ เป็นแบบว่าคล้ายๆกับเพิ่นขุดได้ก่อนตอนเพิ่นสร้าง สร้างอะไรนะสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินนี่เนาะสถานีนี่เนาะ นี่พี่น้อง พอมีทั้งของเก่าเจกันแตกอีหยังอันนี้มีหินหินอนุจักปีนี่พอ จักหินเลือดอีหยังอันนี้บ่น่าก็บ่ฮู้กันเนาะแม่เนาะ เออกะ นี่พี่น้องเพื่อความเป็นมาเนาะอาจจะเป็นว่าของเพิ่นน่ะนะ โอ้คักอีหลีพี่น้องเอ้ย ทันสมัยแล้วก็ผสมผสานกับดั้งเดิมอะนะนี่ก็เป็นถ้วยเนาะเนาะบ่น่าก็บ่เข้าใจเขาเฮ็ดได้จังไดเนาะคนสมัยก่อนเนาะเนาะ เออนี่ก็เป็นอาจจะเป็นประวัติความเป็นมานะพี่น้องของ เอ่อวัตถุโบราณเหล่านี้เนาะนี่อิหยังอันนี้ฮะ บ่จักคือกัน <laughs> เป็นถ้วยเป็นโถเป็นหยังอะไรพี่น้องอันนี้เห็นบ่ เห็นบ่ คล้ายกับเจกันเป็นคันอิหยังอันนี้กระดูกหยังอันนี้ฮะ กระดูกกระดูกกระดูกอิหยัง กระดูกหมาบ่กระดูกอิหยังอันนี้บ่น่าก็บ่แน่ใจนี่ นี่พี่น้อง นี่ก็เป็น อ่าแปลว่าความเป็นมาหรือว่าเป็นเป็นเรื่องราวอย่างในในผลิตภัณฑ์นี่แหละเนาะ นี่พี่น้องนี่ก็เป็นอ่าเป็นบ้านนะที่เป็นสมัยก่อนเนาะพี่น้องเพิ่นเฮ็ดในรูปทรงว่าเพิ่นว่าเป็นประมาณนี้นะพี่น้องโครงสร้างเป็นประมาณนี้เนาะ คนสมัยก่อนนะพี่น้อง แล้วมันก็พอไปขุดประมาณว่าขุดเห็นเสาอะนะพี่น้อง อ่าเห็นบ่เสาที่เป็นไฟอะ เนาะเป็นเสาเฮือนคล้ายๆแบบสีเนาะพี่น้องเห็นบ่เห็นบ่พี่น้องแต่สิ่งบ่น่าแปลกอีหลีรอเนาะบ่ได้ฮู้ก็คอมเมนต์มาเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเอามิทนุธานินไปวางไว้หยังเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีสมุดแล้วก็มีเหรียญบาทหนึ่งตามที่บ่น่าเห็นน่ะนะพี่น้องหมายความว่าจังไดเนาะความหมายของเพิ่นคือหยังเนาะอันนี้บ่น่าอยากฮู้อีหลีเนาะพี่น้องเนาะบ่น่าบ่น่าบ่น่าบ่เข้าใจความหมายนะพี่น้องมีวิทยุนำเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มี ปากกาแล้วก็มีมีสมุดแล้วก็มีเหรียญน่ะนะวางไว้เนาะอาจจะเป็นเขตอิหยังหรือบ่นี่บ่น่าก็บ่ฮู้เนาะ นี่นะพี่น้องเนาะมาเป็นกระจกใสอีกเราสามารถย่างไปได้เนาะบ่เกินจักคนนี่บ่เกินห้าคน บ่ขึ้นบ่เกินห้าคนเนาะ ป้าพี่น้อง ว้าวนี่ก็เป็น หยังอันนี้ เป็นให้เบิ่งนี่ ว่า บ่อนนี้เป็น สิ่งปลูกสร้างหยังอันนี้นะพี่น้องเอ้ย นี่เห็นบ่ เสาที่เห็นนี่เป็นเสาที่แบบว่าเป็นบ้านใหม่สมัยก่อนนะพี่น้อง นี่ก็เปลือกหอยเนาะ อืมจะเป็นฟอสซิลบ่เลยนะบ่ บ่น่าคิดว่าเนาะ เปลือกหอยจากเปลือกหอยอิหยังอันนี้ มีหอยพี่น้องใหญ่มันเนาะเนาะ อืมสุดยอดเลย นี่พี่น้อง นี่แต่ละอย่าง ไปนำมาเก็บไว้โชว์ให้คนท่องเที่ยวเบิ่งนี่กระดูกพี่น้องว่ากระดูกหยังอันนี้ฮะ กระดูกกระดูก กระดูกวัว อืมกระดูกวัวเนาะ กระดูกข้าว เนาะ ข้าว เป็นกระดูกแบบว่าเป็นสิเป็นงัวแบบสมัยก่อนนะเป็นว่าว่าว่าบ่น่าสิแม่นงัวแบบว่าขาสังเวยหยังเนาะอาจจะเป็นงัวที่แบบว่า อ่าเป็นแบบว่าใช้เป็นพาหนะในสมัยก่อนหรือเปล่าหรือบ่ก็บ่ฮู้เนาะเนาะเพราะว่าเพิ่นว่าว่าบ่มีห้อย บ่มีห้อยแบบขาหยังไงนะ ส่วนนี้ก็เป็นเปลือกม้าเนาะเนาะเปลือกม้าสมัยก่อนเนาะนี่ก็เป็น หยังอันนี้โทเจกันหยังเนาะเออเฮ็ดเฮ็ดงามอีหลีคนสมัยก่อนเฮ็ดนี่เนาะมีเครื่องมือทันสมัยขนาดนั้นเลยบ่ ปาโต นี่แก้วก็ยังมีนะพี่น้อง เออคนสมัยก่อนนี่ก็สร้างเฮ็ดเนาะเนาะ ไปเนาะพี่น้องเฮาก็ย่างไปทางนั้นเนาะพี่น้องเฮาสามารถย่างไปทางนั้นแล้วก็เดี๋ยวบ่น่าสิขึ้นไปทางอ่า บ่น่าสิขึ้นไปทางมิวเซียมเนาะ ไป โอ้ ขึ้นไปเลยป้อหลายชั้นเลยพี่น้องเห็นบ่ ขึ้นไปต้องขึ้นไปอีกหลายชั้นนะพี่น้องโอ้บ่น่าบ่น่าบ่ได้นับเนาะบ่น่าลืมนับฝรั่งก็ลงทางทางไปทางซ้ายโอ้ยเพิ่นบ่ถามบ่น่าก็บ่ได้บอก เออบ่น่าก็ย่างขึ้นไปต่อเนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิไปไสแหละฝรั่งเมื่อกี้นี่เพิ่นบ่ได้ถามเฮาเนาะ นี่พี่น้อง ทางนี้เป็นทางออกไปมิวเซียมเนาะเนาะมิวเซียมสยามเนาะก็คือ ออกไปนี่แบบสว่างจ้าเลยนะแบบบ่มีบ่มุงบ่หยังเลยนะพี่น้องเพิ่นบ่มุงเลยเนาะ บ่น่าก็งงว่าฝนตกฝนตกลงใส่สินะ น้ำบ่ไหลเขาบ่แต่บ่น่าเคยไปศึกษาเบิ่งนะเขาบอกว่าเพิ่นมีเพิ่นเฮ็ดมาเรียบร้อยนะเพิ่นมีวิธีการของเพิ่นนะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องเห็นบ่ ออกมาปุ๊บก็เป็นมิวเซียมสยามเนาะเนาะนี่เห็นบ่ ทางนั้นก็เป็นมิวเซียมเนาะพี่น้องนี่เห็นบ่ ว้าวความสวยงามนี่บ่ นี่ก็เป็นมิวเซียมเนาะเนาะ แต่ว่าบ่น่าสิบ่ย่างเข้าไปสิบ่สิบ่ได้เข้าไปเนาะเนาะแต่แค่สิให้เบิ่งซื่อๆบรรยากาศเนาะเนาะ ว่าเป็นจั่งใดเนาะเนาะนี่บรรยากาศก็สวยงาม เป็นบ่อนท่องเที่ยวบ่เนาะแถวนี้เนาะแบบเป็นเขตท่องเที่ยวเนาะเพราะว่าเฮาย่างไปนิดนึงก็สิเป็นวัดโพธิ์วัดพระแก้วอ่าศาลเจ้าพ่อหลักเมือง แถวนี้เนาะพี่น้องย่างไปก็บ่ได้ดุย่างฮะ สามารถไปอ่าท่าเรือท่าช้างเนาะข้ามไปก็เป็นวัดระฆังอีกเนาะ เออก็เป็นวังลังอีกแถวนั้นเนาะหรือว่านั่งเรือไปกับ นั่งเรือไปแบบเรียบๆนะไม่ยากก็เป็นอ่าวัดอรุณนี่สินะพี่น้อง แบบมีแต่ที่ท่องเที่ยวนะที่ผู้ใดมักเที่ยวมาได้เลยนะแม่เนาะ เนาะนี่บรรยากาศเนาะ ว้าวพี่น้องไปทางนั้นปุ๊บย่างไปป้ายังอันนี้ฮะพี่น้องบ่น่าก็บ่ฮู้เนาะแต่ว่าเออเพิ่นเฮ็ดแบบแปลกๆแต่มันก็งามได้พี่น้องบ่น่าบ่ฮู้ว่านี่คือหยังบ่ได้ฮู้บอกเลยเด้อเป็นอิหยัง ไปพี่น้องไปบัดนี้เนาะบ่น่าก็ลงมาเลยเนาะ ก็สิกลับบ้านกลับซองไงเนาะเราต้องไปทางบางหว้าเนาะเนาะ เออ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะบ่น่าก็สิบ่รออย่างไรเนาะจบเพียงเท่านี้เนาะก็บ่ได้มากบ่ได้อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจช่องบ่นา Channel ด้วยเนาะแต่บ่น่าตอนนี้อยู่สนามไชยก็สิกลับบ้านกลับซองเลยเนาะเนาะแต่สำหรับคลิปนี้เนาะบ่น่าก็ขอขอบใจเนาะคนใดที่เข้ามาเบิ่งก็ขอขอบคุณขอบใจหลายเนาะสำหรับคลิปนี้บ่น่าขอกล่าวคำว่า สบายดี ไปพี่น้องกลับบ้านเด้อพี่น้องเนาะ สบายดีบ๊ายบาย